สวัสดีครับ เอฟ ซี นะฮะกลับมาพบกับกำนันแหลมอีกแล้วในการเล่นสล็อตนั่นเองครับนะฮะตอนนี้เรามาเล่นกันเกม Bomb Away ในเว็บ sexycasino ฝากขั้นต่ำหนึ่งบาทเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับวันนี้กำนันจะมาทำคอนเทนต์ครับ เอฟ ซี ครับนะฮะโอ้โหเราจะทำการ bet นะครับทุกคนครับเราจะตั้ง bet ไว้นะครับ ให้มันเหลือ ครั้งละ ห้า บาทแบบนี้ครับ เอฟ ซี ครับ และเราจะกด auto ไว้ทั้งคืนครับจำนวนประมาณ 8 ชั่วโมงครับ เราจะกดไว้แบบนี้ไปเรื่อยๆครับนะเราจะปล่อยไว้ประจำนวน 8 ชั่วโมง ประมาณ เก้าโมงเช้าครับ ตอนนี้เวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบสองนาทีจะเที่ยงคืนแล้วอากาศเย็นมากครับ เอฟ ซี ครับ วันที่ สิบเอ็ด นะครับทุกคน แล้วเช้าวันที่ สิบสอง ครับ ประมาณ เก้าโมงเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เอฟ ซี ว่าเฮ้ยโอ้โห เรากด auto ไว้ทั้งคืนเนี่ย ยอดเงินเราจะไหลไปถึงกี่บาทครับ หรือว่าเราจะหมดด่ากันครับ เอฟ ซี ครับ โอเคนะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาดูกันครับ เอฟ ซี โอเค ขอตัวไปนอนก่อนนะจ๊ะ
โอ้ สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน โอ้ตอนนี้ก็เวลาประมาณ เก้าโมงนะฮะ เก้าโมงยี่สิบเก้านาทีโอ้เดี๋ยวเราไปดูสล็อตที่เราปั่นไว้ทั้งคืนกันครับนะฮะ ว่าจะเป็นยังไงครับ เอฟ ซี ครับ โอ้
โอเคครับทุกคน ตอนนี้ ประมาณเวลา เก้าโมงนะครับ เก้าโมงนิดๆนะครับ เรามาดูกันครับทุกคนครับ ที่เราตั้งไว้คือ bet ห้า บาทครับทุกคนครับ ระดับการเดิมพันคือ หนึ่ง นะครับ เอฟ ซี ครับ เกมนี้เหมือนเดิมครับ เรากด auto ไว้ละแต่เรากดหยุดแล้วนะ เอฟ ซี นะ แล้วผลที่มันออกมาก็คือครับ แทนแทนแทนจำนวนเงินครับโอ้โห สองพันเจ็ดร้อย บาทแบบนี้ครับทุกคนครับ โอ้โห สุดยอด ยอดเงินเราขึ้นเป็น สองพันเจ็ดร้อย นะครับ โอ้โห สุดยอดจากพันเดียวนะ เอฟ ซี นะ พันเดียว bet ห้า บาท ปล่อยไว้ทั้งคืนครับ เอฟ ซี ครับนะในเกม Bomb Away นะครับ โอ้โห โคตรสุดครับ เอฟ ซี นะฮะ เรากด auto ไว้ประมาณ 8 ชั่วโมงครับ ในในในขณะที่เรานอนหลับนะ เอฟ ซี นะ โอ้โห ใครอยากลองแบบนี้บ้างนะฮะ ลองกันได้ครับนะฮะ ลิงก์เกมอยู่ด้านล่างคลิปนี้ครับ ฝากขั้นต่ำหนึ่งบาทนะเกมว่าอ่าชื่อเกมว่า Bomb Away นั่นเองครับ เอฟ ซี ครับ ฝากไว้ด้วยครับ โอ้โห สุดยอดเฉียบ